ได้ครับได้ ไม่รู้หรอครับ
รู้ครับแต่ทุกทีใช้ไม้ครับ ไม้อีกแบบหนึ่งฮะไม้จากต้นไม้สดๆใช่ครับ
ไม้ที่ยังไม่แปรรูปใช่ไหมครับ โอ้ยมันเปลืองครับงั้นอ่ะ
อ้าวเหรอเออใช่ใช่เพราะอันนึงได้ทั้งสี่ จับปับ
แต่อันนึงที่แปรรูปแล้วเผาโคได้เผาเนื้อสัตว์ได้หนึ่งอันอ่ะ ไปไปมามาจะได้สองเลยด้วย
ของจริงป่ะเหอะ
อะไรนะ
เอาไก่ไปกินในน้ำจะเต็มเนี่ยนะ
เฮ้ยไอ้ผมล้อเล่น
เออเราก็วางงั้นนะ เฮ้ยเย็นแล้ว มืดแล้วด้วยซ้ำ
เข้ามาในบ้านเดตายนะเว้ยเฮ้ย
เจอบ้านแล้ว เฮ้ยหลอดอาหารหมดเร็วเร็วเร็ว ไป
เอาดิ
เอาแล้วเอาแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาดิในเนี้ยเนี่ยในเผา
อุ้ยเอามา2ชิ้น กินเอากดผิดอีกเอาเวรละกรรมเฮ้ยกินกินกิน โอ้ยรอด เอาโอ๊กวูด
เอา cobblestone ไปครึ่งหนึ่ง
เอามาเลยครับ ผมคราฟของก่อน เออยู่นี่ สติ๊ก2อัน
ดูเหมือนว่าเตาเราจะไม่พอใช้นะไม่
เหมือนจะอย่างนั้นนะครับ
เตาเผาเราไม่พอใช้
นี่ใกล้เย็นแล้วเหรอครับเนี่ย เอ๊ะนี่มันมืดแล้วนี่นะ
ผมนอนละ เตรียมเรียบร้อย
นอนก่อนเลยครับ เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่มให้ เดี๋ยวช่าง
หลังคายังไม่มีเลยครับ
เนี่ยผมมีไม้และเป็นกองละ เนี่ยมี 2 กอง
แบ่งทอนให้ 4 อัน แบ่งทอนให้
มีไอ้นี่ป่ะ
เอา
ของเผาอ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมเอา ไอ้นี่มาเผาก็ได้
ใครต้องการเนื้อไก่เอาได้ในกล่องนะครับ
แล้วคุณเอา แล้วทำไมในฟันที่เผามันมีไอ้นี่ด้วย โอ๊กวูด นอนแล้วใช่ไหมครับผมขอนอนก่อน ผมนอนมั่ง เช้าแล้วใช่ไหม ยังนี่นาช่างมัน หลังคายังไม่มีเลย ครับชับชับ คุณทำบันไดให้หน่อยครับบันไดอะครับ
บันไดเหรอครับได้ครับ
ผมจะทำชั้น2ครับ ฉับ ฉับ
จัดไปเอ้ย
ฉับ ฉับ ทำไม แวะ
เอาบันไดเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับให้ขึ้นไปได้ครับ
เอาไปผมมีเอามาได้พันอ่ะ โยนไปให้ละ
อ๋อ ขอทุบกระจกนะ คุณปีนขึ้นมาเลยครับ
เดี๋ยวผมไปหาไม้ช่วย
ไม่ต้องเอานี่ไป
จะช่วยไงจะช่วยสร้าง
เอาไปสิ สูงเท่าไหร่ดี
เอากี่บล็อกก็ได้ครับแต่ ก็ยังแค่นั้นแหละครับ
เฮ้ยเผลอกระโดดตกน้ำ
ไม่ตายหรอกครับตกน้ำ
รู้ครับแต่ว่ากลัวครับ กลัวซอมบี้ครับเผื่อมันมา ถ้าซอมบี้มันพังประตูก็แย่เลยนะครับ
อ๋อผมมีวิธีการครับ
เฮ้ยผมขึ้นไปไม่ได้
วางอะไรก็ได้ตามตูไว้ เดี๋ยวผมไปวางก็ได้เองแหละ
ฝับขึ้นมาแล้ว
เอาสายแล้ว โอเคเรียบร้อยพี่พังประตูไม่ได้แล้ว ช่วยเอาบันไดมาขอบันไดสักอันหนึ่งนะครับขอบันไดสักอันหนึ่งอ๋อไม่พอใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เฮ้ยเสียงซอมบี้ครับ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมเอาสติ๊กให้อีกนะครับ
เอา ทัดมาแปะเรียบร้อย
เฮ้ยเสียงซอมบี้มาจากไกลเลย
ใช่ครับ
ซอมบี้มาจากไกลเลย
อ่ะเดี๋ยวผมติดไอ้นี่ไว้นี่นะ ต้องปิดหลังคาไหมครับ ไม่น่าจะต้องนะ อุ้ยซอมบี้อยู่ในน้ำ
เฮ้ยจริงด้วย
แปะไฟนิดนึง
ไอ้ชั้นหนึ่งแปะไฟยังอะ
หน้าบ้านยังไม่แปะครับ ซอมบี้ข้างนอกก็มีอีกตัวหนึ่งครับ
อย่าพึ่งเลยครับมันเอ้ยระวังตกกดชิปไว้ด้วยครับกดชิปไว้ด้วย
ผมกดชิผมตั้งไว้เป็นกด control นะครับ ถนัดมากกว่า
อ๋อ
เราคงต้องใช้แบบนี้อีกยาวนะครับเนี่ย
ไอหิวเกือบตาย
คือนี่แบบนี้จะถ่ายถาวรเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไงก็ได้ครับ
ถ้าถ่ายจะดีครับ
ถาวรไม่ถาวรได้หมดแหละครับ
เฮ้ย เผลอตก
เฮ้ยระวังเพื่อนไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก เฮ้ย เวนเจอมาแล้ว เฮ้ยเจอซอมบี้เจอซอมบี้ ตายซะ
ผมมีดาบ
ไปไปไปหนีหนีหนี
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามา
เอาเฮ้ยทำไมอยู่ข้างนอก เฮ้ย
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยเสียว
เฮ้ย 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 ผมกลัวตาย โอ้โห เหตุการณ์ไม่คาด ตอนนี้เผา cobblestone ก่อน อ้าว โทรศัพท์เสียฮะ เฮ้ย เอา oak wood มาเผาได้ด้วยเหรอ
เอาเลยนะ
oak wood เนี่ย
อันไหนมันคืออันไหนครับ
อันนี้ครับที่เผาอยู่